สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Take a Break แค่กดฟังก็ได้พักแล้ว วันนี้เราเริ่มตอนแรกกันค่ะ กับหัวข้อพักสายตา 5 นาที เพราะเราเชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังฟังอยู่หน้าคอม หรือใช้โทรศัพท์กันมาทั้งวัน EP นี้จะเป็นเพื่อนคอยเตือนว่าแค่ 5 นาทีก็ช่วยให้สายตาและสมองของเราได้พักจริงๆค่ะ ลองคิดดูสิคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ เราใช้สายตากับหน้าจอกี่ชั่วโมงแล้วคะ ไม่แปลกเลยค่ะ ที่หลายคนจะบ่นว่าปวดตาจัง ตาพร่า หรือปวดหัวตอนบ่ายๆ วันนี้แจ๋เลยอยากจะชวนทุกคนมาพักสายตาแบบง่ายๆ ที่ทำได้ทันทีเลยค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยเทคนิคง่ายๆ ที่คุณหมอหลายท่านแนะนำค่ะ เทคนิคที่ 1 นี้เรียกว่า 20 20 20 rule หรือกฎ 20 20 20 ค่ะ ก็คือทุกๆ 20 นาที ให้ละสายตาจากหน้าจอ ไปมองสิ่งที่อยู่ไกลประมาณ 20 ฟุต หรือราวๆ 6 เมตรค่ะ เป็นเวลา 20 วินาที หรือคุณจะนับในใจ 1 ถึง 20 ก็ได้ค่ะ มันก็จะเหมือนเราได้ยืดสายตาของเราออกไป ให้ได้โฟกัสใหม่ค่ะ จะช่วยลดความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อตา ใครที่ทำงานออฟฟิศ ลองตั้งนาฬิกาเตือน หรือใช้แอปแจ้งเวลาก็ได้นะคะ เทคนิคที่ 2 เป็นอีกวิธีที่คุณทำได้ทันทีค่ะ ก็คือการหลับตา ปิดตาลงเบาๆ แล้วลองหายใจเข้าลึกๆ นับ 1 2 3 แล้วผ่อนหายใจออกยาวๆ นับ 1 2 3 4 ลองทำสัก 3-5 รอบค่ะ จะรู้สึกเหมือนว่าสมองเราได้รีเซ็ตเล็กๆ เคล็ดลับนี้นะคะ ไม่ใช่แค่พักสายตา แต่ยังช่วยให้หัวใจของเราเต้นช้าลง คลายความเครียดด้วยนะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือการกระพริบตาและนวดรอบดวงตาค่ะ เวลาเรามองจอนานๆ เรามักจะลืมกระพริบตาค่ะ ทำให้ตาของเราแห้ง ลองกระพริบตาช้าๆ ติดกันสัก10ครั้งค่ะ จะช่วยให้น้ำตาธรรมชาติออกมาหล่อเลี้ยงตา หรือใช้นิ้วมือสะอาดๆของเราเนี่ยนะคะ นวดเบาๆ ที่ขมับและรอบดวงตาเป็นวงกลมเล็กๆ สักครู่เดียวค่ะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากเลย วันนี้นะคะ แจ๋อยากชวนคุณผู้ฟังให้ลองเลยนะคะ ปิดตาสัก 20 วินาที หายใจเข้าลึกๆ ลองกระพริบตาช้าๆ สัก10ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทำแค่นี้ค่ะ วันพรุ่งนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าสายตาไม่ล้าเหมือนเดิมแล้วค่ะ ลองใช้กฎ 20 20 20 หรือเทคนิคที่แจ๋ได้เล่าไป แล้วลองสังเกตตัวเองดูนะคะ แล้วมาแบ่งปันให้แจ๋ฟังด้วยนะคะ
นี่คือ Take a Break แค่กดฟังก็ได้พักแล้ว สำหรับวันนี้เป็นตอนแรก ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันใน EP นี้นะคะ ตอนหน้าเราจะชวนคุณมาคุยเรื่อง หยุดสักนิด สุขทั้งกายใจ อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ